สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาว Pearwa Lonu เลขที่เก้าชั้นปวสหนึ่งทับหนึ่งเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้าวันนี้จะมาพูดองค์ประกอบของแบตเตอรี่ค่ะ มีฝาปิดแบตเตอรี่ ขั้วบวก ขั้วลบ จุกแบตเตอรี่ แผ่นกั้นใยแก้ว แผ่นธาตุ ผนังเปลือกแบตเตอรี่ เปลือกหม้อ
นี่ไปแจ็คพันนี้อ่ะ
ฐานรับแบตเตอรี่ เส้นระดับน้ำกรดข้างบน
เผาหมูย่าง
เส้นระดับน้ำกรดข้างล่าง
มันเป็นเหี้ยอะไรวะนี่ผมเห็นมัน
แผ่นธาตุของแบตเตอรี่ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้า แผ่นกั้นที่ป้องกันการลัดวงจร
ว่าที่รักอะมันยังมันส่งไม่ได้เหี้ยบอกจดหมาย
กดแบตเตอรี่ที่เป็นตัวนำไฟฟ้า ขั้วแบตเตอรี่เชื่อมต่อกับระบบไฟฟ้าของรถยนต์
เหี้ยอย่างเหี้ยพิมพ์ที่รักด้วยนะ
และเปลือกของแบตเตอรี่เป็นกล่องพลาสติกหรือยางที่ทำหน้าที่บรรจุส่วนประกอบต่างๆของแบตเตอรี่ จุกแบตเตอรี่ทำหน้าที่ช่วยระบายก๊าซที่เกิดจากปฏิกิริยาเคมีในแบตเตอรี่ ฝาแบตเตอรี่เป็นฝาที่ปิดเปลือกแบตเตอรี่เพื่อป้องกันการรั่วซึมของกรดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่อันนี้เป็นแบบหกเซลล์ ใช้การต่อแบบอนุกรม ต่อขั้วบวกของเซลล์แต่ละเซลล์เข้ากับขั้วลบของเซลล์ถัดไป ผลลัพธ์ที่จะได้แรงดันไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเซลล์ที่ต่อ ข้อดีเหมาะสำหรับงานที่ต้องการแรงดันไฟฟ้าสูง ข้อควรระวังควรใช้เซลล์ที่มีความจุเท่ากันเมื่อต่อแบบอนุกรม เพื่อป้องกันการชาร์จมากเกินไปหรือคายประจุเร็วของเซลล์ที่มีความจุต่ำกว่า